อืม
เกือบ2 เมตรอะเนาะ
ใช่
ใช่เลย
อืม
จากบ้านสูง
โอเคค่ะ อำเภอเสาไห้ค่ะหมู่บ้านอะไรพี่
บ้านช้างครับตำบลเรืองราง
ตำบลเรืองรางบ้านช้างตำบลเรืองรางอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีจ้า
อันนี้เดี๋ยวเราออกไปที่ตรงอบตนะออกไปที่ฝั่งอบต
โอเคจ้าพี่ได้ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ท่วมครึ่งประตูเลย <laughs> เกือบมิดประตู
เขารอพี่แจกของ
แจกกันไปให้บอกแจกกันไปด้วยประกาศให้ชาวบ้านมารับของ
โอเคเขา
ใช่ไม่แจกกันในศาลน่ะยังแต่โลดเก็บไปมันหมดแล้วที่ว่าแจกกันไปด้วย
ถ้าจะมาก็คือต้องวันอื่นถ้าจะเอาเรือเข้ามาจริงๆเพราะว่าตรงนี้
แอร์ ท่วมหมดเลย มันไวอะค่ะเก็บไม่ทัน
บ้านเรา
มิกมามิกมามาพักนี่ แอร์ท่วมมิกมองไม่เห็นแล้ว
นี่ก็เลยบอกได้ว่าผมก็เลย
แอร์สองหลัง
ถ้าแจกเพิ่มก็ใหญ่
เครื่องดึงน้ำเครื่องปั๊มน้ำ
แค่ไม่แค่ข่าวมันจะเป็นเนินขึ้นไปหน่อย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ทัน
นี่ครับ นี่นะ น้องมิกทองระย้านะครับ นะวันนี้เราก็มารับคุณแม่น้องมิกแล้วนะครับนะเราบอกน้องมิกว่าไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวพวกเราดูแลให้